มาค่ะทำฟักทองเชื่อมแบบง่ายๆนะคะ ฟักทองล้างให้สะอาดอย่าให้มีดินติดนะคะ เกลือ ใบเตยหอม น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ใส่เกลือ ใบเตย ปิดฝาไว้ก่อน กลิ่นใบเตยจะได้ไม่ออกนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำตาลนี่หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ ใส่ฟักทองลงไป น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอ ปิ่มๆฟักทองอะค่ะ ไม่ต้องจนท่วมก็ได้ เดี๋ยวน้ำฟักทองก็ออกอีก เพราะว่า เราต้องเชื่อมจนน้ำแห้งนะคะ อย่าเชื่อมทิ้งจนลืมนะคะ ระวังไฟไหม้บ้านต้องคอยมาดูด้วยนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าใครชอบน้ำยังแบบฉ่ำๆก็ไม่ต้องเอาน้ำแห้งมากนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบประมาณนี้เนาะ ชิ้นไหนที่น้ำไม่โดนก็ตักน้ำราดแบบนี้ได้ค่ะ ต้องคอยมาดูนะคะ ตั้งทิ้งไว้แล้วค่ะปิดฝานะคะ อย่าตั้งทิ้งจนลืมนะคะ เห็นไหมพอเดือดน้ำก็จะท่วมเองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเยอะจะใช้เวลาเชื่อมนานค่ะกว่าน้ำจะแห้งเนาะ นี่ค่ะน้ำแห้งแล้ว นี่ตักชิมดูแล้วค่ะ หวานกำลังดีนะคะ จะทานแบบราดน้ำกะทิก็ได้ค่ะ